ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast ใน DLC ของภาคหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ 2 ซึ่งจะมาต่อกับ part เก่ากันเลย หวังว่าวันนี้จะไม่หัวใจวายก่อนนะ แล้วก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอ้ยแป๊บนึงนะเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม เอ๊ะ ผมว่านะ ปิดดิ ปิดโอ้ ปิดปิดปิดเข้าตู้เข้าตู้ เหมือนจะเข้าทัน ไม่ทัน บ้า ปิด เข้าตู้ อันนี้เข้าทัน ไม่เหรอต้องทำไงอ่ะ ชิปแล้ว นี่ออกไปออกไปออกไป ออกไปโกไรเดอร์เว้ย เฮ้ยวอลไรเดอร์ออกไปนะ เชียร์แล้วทางนี้เหรอ ไม่ใช่ทางนี้ โอ้ไม่ใช่ อุ้ยวอลไรเดอร์ออกไป ไปออกไปออกไปนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ไม่ได้อีก โอ้โอ้ยชิบหายเราไปทางไหน โอ้อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับผมนะ นี่ยังไม่ได้ แล้วมันห้องเดิม โอ้ พวกมันมาอีกแล้ว วอลไรเดอร์สินะ เขาเป็นพวกมันล็อกประตูเร็ว โอ้หัวใจจะวาย บ้าเอ้ยออกมาเจอวอลไรเดอร์เลยเหรอเนี่ย ตรงนี้ไปได้ ไม่ได้ สงบสุขสักที แล้วใครมันจะคิดเราว่าเริ่ม part มันจะเจอ Walrider ขนาดเนี้ย นี่คือทางออกแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ให้ออก มีฐานให้ผมไหมครับผมต้องตามหาดีๆได้บันทึกโน้ตอะไรไว้ปะไม่ ห้องคอมเนี่ย เอกสาร จากมิสแกรนด์ผู้จะได้รับคำขอข้อมูลจากนางลิซ่าพาร์คในอาทิตย์หน้าเนื่องจากการลาออกและการเข้ารักษาทางจิตเวชของคุณเวรอนพาร์คสามีของเธอถ้าเกิดกรณีเช่นนี้โปรดรายงานเรื่องของพวกเขาให้ทราบเป็นการส่วนตัวด้วยเวโรพาร์คสัญญาจ้างหมายเลขที่ 8208 ลาออกเนื่องจากมีอาการป่วยทางจิตผมได้เข้าพบกับนางลิซ่าพาร์คลูกชายเป็นการส่วนตัวเพื่อแจ้งข่าวให้พวกเขาทราบถึงโอกาสและความหวังที่ระบบจิตเวชของเมิร์ฟออฟดำเนินการรักษาเขาอย่างเต็มที่นางพาร์คไม่ได้ให้ความคิดเห็นในการสนับสนุนผมหรือเมิร์ฟออฟแต่อย่างใดผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเธอจะใช้อำนาจเป็นอัยการในการหาเหตุผลมาต่อสู้กับผลวิจัยเกี่ยวกับอาการป่วยของสามีเธอแต่อย่างไรก็ตามถ้าเรื่องมันเปิดเผยว่าเป็นการลาออกเพราะโดนจัดฉากแล้วก็เงินประกันชีวิตของเขาถูกยกเลิกและครอบครัวนี้ก็ต้องแบกรับหนี้ด้านการรักษาหวังว่าเธอจะเข้าใจนะ นั่นไงตาม step ทางออกออกไม่ได้ ไม่มีถ่านไฟฉายซ่อนให้ผมเลยเหรอครับ ผมเสียใจมากๆเลยนะ ไปไม่ได้อีก อันนี้ถ่านไฟฉายแบตเตอรี่ แล้วเขาให้ผมไปทางไหนต่อ นี่คือประตูมันออกไม่ได้ใช่ไหม ในห้องนี้ผมก็มองไม่เห็นทางไปมันอาจจะมีแต่ผมอาจจะมองไม่เห็น อันนี้ไง มุดได้ปะไม่ได้เดี๋ยวนี้มันมุดผ่านช่องอะไรพวกนี้ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมต้องหาทางดีๆหน่อยละ ต้องไป ทางนี้เหรอ อ้าวนี่ไงขึ้นได้โอ้โห โอชิตโคตรมืดทางท่อนี่ก็ขึ้นไม่ได้เดินได้ ข้างนี้ มืดเกิน นี่ครับผมมาได้แล้ว แสดงว่านี่ไปคือทางไปต่อ ที่อย่างนั้นผมเดินมาสำรวจพวกนี้กัน ตรงนี้ไปไม่ได้แน่ๆคุณยาม ขอแบตเตอรี่หน่อยครับ ทำไมผมเก็บแบตเตอรี่ไม่ได้อะ โอเค เก็บได้ละ นี่ก็ไปไม่ได้ โอเค ตรงนี้ปีนเข้าได้ไหม ปีนเข้าได้ เฮ้ย ไปทางไหนกันแน่ นี่ผมเริ่มงงจริงแล้วนะ นั่นก็ไปได้ทางนี้ก็ไปได้ รีโรดิ้ง มืด มองไม่เห็น เราต้องไปดูทางฝั่งนู้นกัน นี่ว่าแต่มันเป็นทางเดียวกันปะ อ๋อ ทางเดียวกันเนี่ยป้าเอ้ย โอ้ จะไปกังวลอะไรนักหนา ไปไม่ได้ ทำไมต้องมีเสียงเพลงนั้นด้วยอะ อะไรวะน่ะ โอ้ชิต โอ้ ล็อก อย่ามองเราแบบนั้นนะ ฉันน่ะรักเขา รักอะไรอ่ะ รักไส้ออกมาดูเหรอ นั่นอะไร นั่น ตับเหรอ เฮ้ย กินตับด้วย เฮ้ย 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 อร่อยไหมอ่ะ
Look how you bleed for me.
ดูหน่อยสิว่าเลือดมันไหลออกยังไง
Wet,
มันเปียก
ready,
เป็นสีแดง
red, wanting.
และความต้องการ ต้องการอะไรครับ
Look how you bleed for me.
เอ๊ะไหนดูโน้ตหน่อยสิ อย่าได้ถามหาร่างผมเลยลิซ่า เมื่อผมตายคุณก็จะเสร็จธุระทางกฎหมายกับเมิร์ฟออฟด้วย การใช้ footage นี้ทำอะไรพวกมัน อย่าให้พวกมันเอาศพของผมให้คุณดูนะ แค่ฝังผมซะ หรือเผาทิ้งไปเลยก็ได้ ไปลูกชายของเราจำผมในแบบที่เคยเห็นก็พอ ชายคนนั้นน่ะกินเนื้อมนุษย์ เขามองมาที่ผมพร้อมกับสายตาโกรธเกรี้ยว เหมือนกับว่ากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง และที่มากกว่านั้นก็คือ เขามีความกระหิวกระหาย ได้โปรดละ อย่าปล่อยให้พวกเขาเอาศพของผมให้คุณดู
Wanting.
จุดก็ไม่มีถ่านไฟฉายอะไรครับผมใช่ไหม ตู้กดน้ำกดได้ไหมกดไม่ได้ อย่าเพิ่งมานะวอลไรเดอร์ อันเนี้ย ตัน ต้องไปอย่างใจเย็นหน่อย เฮ้ ห้องน้ำนี้มันคุ้นๆนะ โอ้ชิต ทำไมอ่ะ ผมไม่เห็นอะไรเลย ถามไฟฉายก็ไม่เห็น ใครไปทางไหนกัน อันนี้ไง ใจตัวเองไม่มีใครนะ โอเค รอด ฉันทำได้แล้ว ฉันน่ะ คิดว่ามันปลอดภัยนะ นายอ่ะปีนขึ้นมาได้หรือเปล่า ฉันกำลังไปที่คูเปอร์ ฉันต้องล็อกประตู นั่นไง ฉันกำลังไป รอก่อนนะ ต้องหากุญแจมือเพื่อปลดล็อก นี่ไงใช่ไหม ให้ผมปีนฝั่งนี้ ก๊อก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  ประตูปิด โอเคครับ วอลเลเดอร์อุ้ยชิบะโอ้อยู่นี่เองเจ้าเนื้ออู้อุ้ยอุ้ยโดนดิเฮ้ยโอ้ ปีกลับปีกลับปีกลับ โอ้ ปีกลับไม่ได้เหรอ คือจะไปเอาของห้องไหน มันกดย่องอะไรได้ปะขอดูตัวเลือกก่อน เออนี่ไง ห้ามวิ่ง แบตเตอรี่ ผมหาตั้งนานปุ่มย่องของผมจะเจอ
Feed me.
ดีนะหลบทัน อุ้ย อย่า อย่า
Alone. Hungry fuck.
อย่า ถ้าจะไปไหนต่อ ประตูนี้เหรอ ใจเย็น สุขุม เข้าไว้ นี่ไง ขอให้ฉันต้องบอกความลับกับนาย ฉันคันจังเลยนะ นายช่วยจะเกาให้ฉันทีดิ แค่แป๊บเดียว ฉันจะต้อง มันนุ่มนิ่ม นายดูนุ่มนิ่มจังเลย ขอให้ฉัน บอกความลับกับนายเถอะนะ ได้โปรดเถอะ ฉันอยากจะบอกความลับกับนายมากเลยอ่ะ นายเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า นายคันไหม นายดูเหมือนคันนะ ฉันอยากช่วยนายมากเลยอ่ะ คือฉันได้ช่วยนายเถอะนะ อย่ากลัวไปเลย แบตเตอรี่ นี่ไงกุญแจ โอ้ชิต ไปซะ
Let me just... I need to tell you a secret. Oh, I have
อุ้ย
Just a moment. I just need to...
ไม่มีใครมาใช่ไหม
Silky. You look so silky. Just let me... I need to tell you a secret.
ไม่มีใครมาก็ไม่มี
Are you my friend? Do you itch? You look like you have an itch. Oh, I want to help you.
แต่ประตูนี้เปิดเลยเหรอ เก็บแฟ้ม เคสที่ MM1200715 หมายเหตุเนื้อหาในนี้มีการถอดความมาจากแบบฟาร์มที่ 4083 อีธานนี่คือคำร้องปรึกษาทางกฎหมายในคดีในการดำเนินการอยู่โดยเฉพาะระหว่างเมริซาและสถาบันจิตเวชสเมิร์ฟออฟยื่นครั้งแรกเมื่อปี 2010 ในช่วงเวลาที่นางสาวโซหมดสัญญาจ้างเกิดจากการที่เครื่องมอร์โฟเจนินได้สร้างผลกระทบทางจิตให้กับพนักงานและคนไข้หญิงเป็นอย่างมากมีพนักงานและคนไข้หญิงมากกว่า 7 คนที่เข้าใจว่าตัวเองตั้งครรภ์มานานแล้วทั้งที่ใช้ระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์มีการตั้งครรภ์ปลอมๆก่อนที่จะพบสภาวะแท้งปลอมๆในเวลาต่อมาและมีผู้เสียชีวิตประมาณ 5 คนจากเคสนี้เพื่อแก้ไขปัญหาได้จึงมีการย้ายพนักงานเพศหญิงขึ้นไปชั้นบนของแลบและหลังจากนั้นก็ย้ายไปยังอีกตึกหนึ่งและในเมื่อเวลาไม่นานพวกเธอทั้งหมดก็ถูกย้ายออกจากมอร์แมสซีฟไปโครงการของวอลไรเดอร์คือสิ่งที่ต้องปกปิดให้เป็นความลับไม่ปรากฏในปัจจัยการลาออกหรือเลิกจ้างหรือเป็นเหตุทำให้หลายฝ่ายรู้สึกไม่ยุติธรรมเมื่อเลิกจ้างนางสาวโซสามารถร้องคำขอกับศาลเพื่อให้เราเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างในการเลิกจ้างของเธอได้เป็นผลสำเร็จ เอกสารพวกนั้นต้องทำขึ้นมาใหม่และระบุวันที่ใหม่ โอ้ย ขอหาไฟฉายเยอะๆได้ไหมครับ ถ้าเกิดผมออกมาจากตรงเนี้ย จะไม่มีวอลไรเดอร์ใช่ไหม ตรงนู้นก็ไปได้ตรงนี้ก็ไปได้ ไปไม่ถูกเลยล่ะครับ
I have to feed.
ฉัน อุ้ยเสียแม่ตกใจหมดเลยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว กระโดด กระโดดขึ้นโต๊ะ กระโดด โอเค เนี่ยไขกุญแจ โล่งใจ เหลือเกิน ถ้างั้นผมขอเซฟไว้ตรงนี้เลยนะครับผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เสียสุขภาพจิตเหลือเกิน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะบ๊ายบาย